อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อต้องระมัดระวังกันนะครับ ชายขวัญรายงานข่าว <laughs> รถยก มายกครับ เฉียดเสาไฟไปนิดเดียวเองครับ ลงข้างทางเนี่ย ไปไหนมาไหนช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ เดี๋ยวอดได้เที่ยวปีใหม่ แต่ไปไหนมาไหนก็ต้องเช็คร่างกายเช็ครถให้ดี เช็คสุขภาพตัวเองนะครับ ฝากดูแลสุขภาพตัวเองทุกคนด้วยนะครับ อย่าลืมติดตาม ด้วยนะครับ เสียงรถอาจจะเยอะหน่อยนะครับ อาจจะ ไม่สะดวกในการรับฟัง ขอโทษขออภัยครับ แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ